สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมที่ดินนะคะ ปัจจุบันปลูกอ้อยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเห็นวิวภูเขานะคะ นี่นะคะ ที่ดินปัจจุบันเลยนะคะ หกไร่ ไร่ละสามแสนห้านะคะ ต่อรองได้ ด้านหน้านะคะ ติดถนนดิน ห่างจากถนนลาดยางประมาณ แปดสิบ เมตรนะคะ ด้านหน้า ด้านหน้ากว้างนะคะ ประมาณ หกสิบ ได้นะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวภูเขานะคะ ฝั่งนี้ด้านหน้านี่ก็จะมองเห็นวิวภูเขาเหมือนกัน นี่นะคะ บริเวณโดยรอบๆพื้นที่นะคะ ไร่ละ สามแสนห้า นะคะ ต่อรองได้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณเอกนะคะ ศูนย์หกห้า เก้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหกสี่ นะคะ